ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา รู้หรือไม่ครับว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นประมาณปีละ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดความกังวลต่อภาวะขาดแคลนพลังงานในอนาคต กลุ่มปตท.ในฐานะกลุ่มบริษัทพลังงานแห่งชาติ จึงได้ริเริ่มโครงการ ก็อตจิ The Adventure เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความเข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ในการใช้พลังงานที่ถูกต้อง โดยมีก็อตจิ มัสคอตทูตพลังงานของกลุ่มปตท.มาเป็นตัวหลักในการพาเด็กๆและเยาวชน เรียนรู้ผจญภัยไปในโลกพลังงานที่ยิ่งใหญ่ โดยโครงการนี้ประกอบไปด้วยการ์ตูนแอนิเมชัน แอปพลิเคชันเกม และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการประหยัดพลังงานแก่เด็กๆและเยาวชน
น้องภูมีวิธีประหยัดพลังงานยังไงบ้างครับ
อ่ะเราเปิดพัดลมแทนแอร์แล้วหรือไม่ก็ไม่เปิดแอร์เปิดหน้าต่างอย่างนี้ประมาณเนี้ยครับ
สนับสนุนโดย